สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำแกงสับปะรดหมูสามชั้นเมนูนี้ทำกันแบบง่ายๆรสชาติอร่อยเปรี้ยวหวานมันเผ็ดเค็มครบรสเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราตั้งหม้อใส่หัวกะทิลงไปสามร้อยมิลลิลิตรก็คือยี่สิบช้อนโต๊ะ จุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนครับ ตอนนี้กะทิแตกมันดีแล้วนะครับให้เราใส่พริกแกงเผ็ดลงไปสี่ช้อนโต๊ะ พริกแกงเผ็ดที่ใช้ในวันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดสำเร็จนะครับซื้อมาจากตลาด แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้มีกลิ่นหอมนะครับ ยังไม่ทันผัดเท่าไหร่หอมละ <laughs> ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางได้นะครับ พอผัดเข้ากันดีจนมีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยให้เราใส่หมูสามชั้นหั่นชิ้นลงไปวันนี้จะใช้ห้าร้อยกรัมก็คือครึ่งกิโลกรัมครับ ผัดคลุกเคล้าให้สุกเลยนะ หืมหอม แค่นี้ก็น่ากินแล้วเนี่ย พอหมูเริ่มสุกให้เราปรุงรสได้เลยครับ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หอมมาก เสียงไม่ค่อยจะดีนะเนี่ยไม่สบายด้วย อากาศเปลี่ยนนะครับ ดูแลตัวเองดีๆ นัวๆเลยเนี่ย วันนี้แบบง่ายๆเรียวๆเลอะหม้อด้วย ไปขุดหม้อในตู้มาใช้นะครับ อ่ะพอได้แบบนี้แล้วใส่สับปะรดลงไป วันนี้จะใช้สับปะรดภูแลกรอบๆหวานๆหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับเจ็ดร้อยกรัม โหเต็มหม้อ เลือกใช้หม้อผิดชีวิตเปลี่ยน ค่อยๆคนแล้วกันครับ <laughs> ค่อยๆคนหน่อยกะว่าหม้อนี้จะพอนะเนี่ย อ่ะ ค่อยๆคนไป กดๆลงไปครับ พอได้แบบนี้แล้วใส่หางกะทิลงไปแปดร้อยมิลลิลิตรก็คือห้าสิบสามช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย โหพอดีเลย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดครับ นี่ น้ำแกงเริ่มมีความเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ หม้อของเราก็เริ่มขยับได้ อ่า ก็สวยอยู่นะไม่ได้แน่นเกินไป สับปะรดที่แจ็คเลือกใช้ในวันนี้เป็นภูแลนะครับเขาจะมีความกรอบความหวาน อร่อย นี่เป็นชิ้นๆหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ใครชอบเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วครับจะขอเพิ่มผงชูรสลงไปครึ่งช้อนชาอันนี้ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ ตามความชอบ แล้วแต่เลย นี่น้ำแกงเดือดเดือด แดงแดงด้วยน้ำแกงนี่ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบลงไปสักหนึ่งเม็ดเพิ่มสีสันครับ ใบมะกรูดฉีก อันนี้ตามชอบ สามใบสี่ใบได้ ถ้าไฟแรงก็ลดลงครับ เดี๋ยวเขาจะเดือดล้นหม้อ ค่อยๆคน ค่อยๆค่อยๆ พ่อครัวเลือกหม้อผิด จะเปลี่ยนหม้อกลางคันก็ยังไงอยู่ เลยตามเลยครับ ยาวไป อ่ะเดี๋ยวรอให้ใบมะกรูดออกกลิ่นซะหน่อยก็พอได้ครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีแล้วครับใบมะกรูดก็ออกกลิ่นดีแล้วกลิ่นหอมมากครับตอนนี้ ปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยครับ สีสัน สวยงามมากเนี่ย แกงสับปะรดหมูสามชั้น ตักเสิร์ฟครับ เสียงไม่ค่อยดี จะได้โล่งๆนะครับไป หืม แซ่บอร่อย หมูด้วยนี่ หมูสับปะรดอันนี้ต้องเป่าให้ดีนะครับสับปะรดอมความร้อนไปเป่าก่อน อืม หืม รสชาติอร่อยมากเลยครับครบรสจริงๆ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมัน มีหมดเลยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อืม